ตอนที่ 6 เด็กดี มีน้ำใจ การปลูกฝังให้หลานมีน้ำใจ แบ่งปัน จะช่วยให้เด็กเป็นคนที่ใส่ใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อีกทั้งยังส่งผลให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองเมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่น แนวทางในการสอนให้เด็กมีน้ำใจ แบ่งปัน สามารถทำได้ดังนี้ 1. ปู่ย่าตายายควรเป็นแบบอย่างที่ดีและต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เช่น ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส แบ่งปันขนมให้กับเพื่อนบ้าน 2. สอนหลานให้นึกถึงผู้อื่น มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน เช่น แบ่งขนมหรือของเล่นให้เพื่อน ที่สำคัญควรชื่นชม เมื่อหลานรู้จักแบ่งปันและมีน้ำใจ 3. สอนให้หลานรู้จักขอบคุณเมื่อได้รับสิ่งของหรือความช่วยเหลือจากผู้อื่น 4. เคารพสิทธิ์ของหลาน สอนเรื่องสิทธิความเป็นเจ้าของ เช่น ปู่จะหยิบของเล่นของหลานไปให้ใคร ก็ควรบอกหลานก่อน เพื่อให้หลานเรียนรู้ว่า เมื่อจะหยิบของคนอื่น ก็ต้องขออนุญาตก่อนเช่นกัน การจะสอนหลานให้รู้จักมีน้ำใจ แบ่งปัน สิ่งสำคัญคืออย่าบังคับ แต่ให้เขารู้จักการให้ด้วยความสมัครใจ ให้อย่างมีความสุข เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้หลานเติบโตเป็นคนมีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน ใส่ใจ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองอีกด้วยค่ะ